สวัสดีเหมือนเดิมนะครับผมเนาะก็หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับมันเป็นช่วงพักบีทีมชาติเนาะก็วันนี้กลับมาแล้วนะครับแต่ว่าไม่ใช่คลิปคุยก่อนเกมหลังเกมนะครับผมวันนี้เป็นคลิปพูดไปเรื่อยนะครับผมเนาะก็เป็นพูดไปเรื่อยแล้วกันเนาะก็มันจะมีการอัปเดตข่าวด้วยนะครับผมแต่ว่าก็อยู่ใน topic เรื่องของเราต้องทำยังไงเนาะนะครับเมนยูเนี่ยนะครับต้องทำยังไงถึงจะแบบดีขึ้นในฤดูกาลหน้านะครับผมต้องเสริมตำแหน่งไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมก็ก่อนที่เราจะเสริมนักเตะเนี่ยแน่นอนเราต้องเปลี่ยนโค้ชก่อนนะครับผมก็ ราฟ รังนิกเขาก็เป็นโค้ชชั่วคราวเนาะนะครับแล้วก็ผลงานอาจจะไม่ดีพอนะครับผมเนาะอาจจะไม่ก็เลยต้องหาโค้ชใหม่นะครับซึ่งตอนนี้เต็งหนึ่งเป็นเทนฮากนะครับเนาะเต็งสองเป็นปอเชติโน่ซึ่งได้ทำการสัมภาษณ์งานไปทั้งคู่แล้วนะครับผมเนาะก็ เอาจริงมันมีคนอื่นๆด้วยแต่ว่าตอนนี้ก็จะเหลือแค่สองคนนี้แหละนะครับใช่เนาะก็คือว่าถ้าเอาตามข่าวแล้วนะครับถึงว่าต้องพูดดักไว้ก่อนว่าวันนี้เป็นวัน April Fool's Day นะครับแต่ว่า เรื่องที่ผมพูดในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะครับข่าวก็เป็นข่าวจากเทียนหนึ่งทั้งนั้นนะครับเนาะก็น่าเชื่อถือได้นะครับผมเนาะโอเคก็ จากข่าวเนี่ยนะครับตอนนี้ได้สัมภาษณ์งานไปทั้งคู่แล้วเนาะสัมภาษณ์ไปรอบแรกนะครับมันจะมีการสัมภาษณ์รอบที่สองเนาะเพื่อเลือกนะครับเนาะว่าจะเอาใครนะครับผมเนาะก็น่าจะภายในเดือนนี้นะครับสำหรับการ เลือกนะครับโค้ชคนใหม่เนาะนะครับผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับผมก็จะได้บทสรุปภายในเดือนนี้แหละนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่สองคนเนาะพอชกับเทนฮากนะครับก็ ผมเคยบอกไปเนาะว่าอยากได้พอชมากกว่าใช่ไหมนะครับเนาะแต่ว่าพอคิดไปคิดมาแล้วเนี่ยมันก็ผมว่าใครก็ได้คือเอ่อถ้าถามผมอะไม่ได้อยากได้ทั้งคู่นะครับเนาะ ใช่อ่าคือถ้าสมมติเอาแบบเป็นไปไม่ได้เลยนะก็อยากได้ซีดานนะครับแต่ว่าถ้าเอาแบบพอเป็นไม่ได้เนี่ยก็อยากได้อ่ามันชินี่นะครับแต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้มันก็เหลือแค่สองคนนี้แล้วที่มีโอกาสนะครับเนาะแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะแต่ว่าถ้าเอานะตอนนี้มันเหลือแค่สองคนนี้นะครับฉะนั้น ถ้าถามให้เลือกตอนนี้เนี่ยนะครับ มันก็ใครก็ได้จริงๆเพราะว่ามันมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันสองคนนี้นะครับเทนฮากเนี่ยก็นั่นแหละนะครับแท็กติกดีนะครับเนาะปั้นดาวรุ่งนะครับเนาะบอลระบบดีนะครับส่วนปาชิโน่ข้อดีก็คือเรื่องของประสบการณ์นะครับที่มีมากกว่าเนาะแล้วก็เคยคุมนักเตะแบบว่าที่เป็น ซูเปอร์สตาร์มาแล้วเคยคุมเมสซี่มาแล้วแล้วก็มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกนะครับผมเนาะก็ ใครก็ได้ครับสำหรับผมเนาะโอเคไปเรื่องนักเตะกันดีกว่านะครับเราจะดูไปแต่ละตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเลยนะครับผมเริ่มจากประตูนะครับเนาะก็เอ่อ ดี เค อาร์ ผมคิดว่ายังไหวอยู่นะครับใช่เนาะถึงสัญญาใกล้จะหมดก็ควรจะต่อสัญญา ดี เค อาร์ ออกไปเนาะเพราะว่าเอ่อ ดี เค อาร์ เนี่ยเขามีปัญหาเรื่องการออกบอลนะครับเนาะแล้วก็เรื่องการออกมาตัดนะครับสมมติลูกเตะมุมแล้วว่าวิ่งออกมารับบอลเลยนะอันนี้คือสิ่งที่ ดี เค อาร์ มีปัญหาแต่ว่า เขาก็เซฟปาฏิหาริย์เยอะมากนะครับฉะนั้นผมคิดว่าเขายังเป็นโกลที่ดีพอสำหรับเมนยูเนาะ ถ้าดีเฮนเดอร์สันย้ายออกไปนะครับผมเนาะก็เราอาจจะต้องหาโกลสำรองเนาะเพราะว่าทอมฮีตันก็ไม่รู้ว่าจะสามารถเป็นมือสองได้ดีขนาดนั้นไหมแล้วก็ลีแกรนก็เหมือนจะไปเป็นโค้ชประตูแล้วนะครับเขาก็ไม่ไหวอยู่แล้วนะครับสำหรับลีแกรนเนาะฉะนั้น ก็ถ้าดีเฮนเดอร์สันย้ายออกไปเนี่ยเราก็ควรจะหาประตูสำรองนะครับผมเนาะ ลืมบอกนะครับว่าเดี๋ยวผมจะ ใช้คำว่าเป็น คนที่ผมอยากได้แล้วกันคือแบบว่าแนะนำนะว่าในตำแหน่งเนี้ยเราควรเสริมตำแหน่งนี้ใช่ไหมแล้วควรจะเอาใครนะเดี๋ยวผมจะพูดแต่ตำแหน่งแต่ว่าในตำแหน่งประตูเนี่ยอาจจะไม่มีนะครับเพราะว่าด้วยความที่ไม่มีข่าวด้วยเนาะนะครับใช่ก็เลยทำให้แบบว่า มันอาจจะผมอาจจะไม่สามารถบอกชื่อได้นะสำหรับสำหรับสำหรับตำแหน่งประตูนะครับเนาะแต่ถ้าให้ดีผมว่าก็ควรที่จะเอาดีเฮนสันไว้นะครับเนาะใช่แล้วพยายามเอาดีเฮนสันไว้ก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเนาะสำหรับตำแหน่งประตูเนาะนะครับก็ mark ไว้นะว่าเราอาจจะต้องเสริมนะครับไปกันต่อที่ตำแหน่งแบ็กซ้ายก่อนแล้วกันเนาะนะครับแบ็กซ้ายเนี่ยนะครับ ลุคชอเนี่ยใช้คำว่าเขาคิดว่าดีพอนะแต่ว่าด้วยความที่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ลุคชอฟอร์มตกนะครับเนาะแต่กับทีมชาติอังกฤษก็ดีผมคิดว่าที่ลุคชอฟอร์มตกเพราะเพราะ ทีมฟอร์มตกนะครับใช่ทำให้ลุคชอก็ฟอร์มตกไปด้วยเนาะผมคิดแบบนี้เนาะ นะครับฉะนั้นถ้าสมมุติเราคืนฟอร์มลุคชอกลับมาได้เนี่ยก็ สามารถ เป็นตัวจริงได้นะครับเราสามารถใช้ลุคชอได้ส่วนอเล็กเตเลสเนี่ยคนนี้เนี่ย ดีไม่พอที่เป็นตัวจริงแต่ว่าสามารถดีพอที่เป็น backup ได้นะครับเนาะฉะนั้นเราต้องพึ่งให้ลุคชอเนี่ยกลับมาคืนฟอร์มนะครับเนาะใช่แล้วก็อเล็กเตเลสเนี่ยเขาสามารถเป็น backup ที่ดีได้นะครับเนาะแต่ถ้าสมมติไม่ได้จริงๆเนี่ยนะครับแล้วเราต้องเสริมเนี่ยก็คือผมไม่แนะนำให้เสริมผมคิดว่าถ้าสมมติเราต้องการแบ็กซ้ายเพิ่มเนี่ยเราไปดันดาวรุ่งขึ้นมาดีกว่ามีดาวรุ่งคนหนึ่งของเมนยูชื่อเอ่อ ชื่อ อัลบาโรเฟร์นันเดสอ่ะ <laughs> นึกนานนิดนึงนะครับอัลบาโรเฟร์นันเดสผมจำได้เป็นดาวรุ่งชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับคือตอนเนี้ยชุด ยู ยี่สิบสาม ของเมนยูเนี่ยของดีเยอะมากนะครับเนาะทุกตำแหน่งนะครับเนาะยกเว้นประตูเนาะนะครับอ่าเท่าเท่าเท่าที่ผมดูนะทุกตำแหน่งยกเว้นประตูเนี่ยสามารถแบบว่าดันขึ้นมาได้นะครับเนาะใช่ก็อัลบาโรเฟร์นันเดสนะผมคิดว่าควรที่จะดันขึ้นมาเนาะประมาณนี้สำหรับตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับผมเนาะก็ไม่ต้องเสริมนะครับเนาะย้ำว่านี่เป็นความคิดเห็นของผมทั้งหมดเนาะนะครับใช่เนาะตามแบบแบบฉบับนะครับตามเขาเรียกว่าตาม แนวทางของผมนะครับเออเนาะก็ไปกันต่อตำแหน่งแบ็คขวานะครับตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ย ไม่ดีทั้งคู่ผมคิดแบบนี้เนาะใช่ไม่ดีทั้งคู่นะครับทั้งวานบิสซาก้าทั้งดาโลเนี่ยไม่ไหวทั้งคู่นะครับผมนะแต่ผมคิดว่าก็ควรจะเก็บไว้ทั้งคู่เนาะแล้วก็ถ้าเสริมก็ดีนะครับใช่เนาะถ้าเสริมก็ดีซึ่งถามว่าอยากได้ใครก็อาจจะเป็นแบบทาริกแลมตี้หรือว่าลิฟราเมนโตประมาณนี้เนาะสำหรับแบ็คขวาแต่ว่าถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยเราลองเอาแบรนโดวิลเลียมกลับมาไหมนะครับเนาะใช่เนาะก็แบรนโดวิลเลียมไปอยู่กับนอริชเนี่ยก็เป็นตัวหลักนะครับถึงจะไม่ได้ถึงขั้นดีขนาดนั้นแต่ก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นเนาะใช่หรือไม่ ยุ ยู ยี่สิบสามเราก็มีคนหนึ่งชื่อมาร์คคูราโดนะครับเนาะคนนี้เป็น ดาวรุ่งจากบาซ่านะครับอ่าเป็นเด็กรามาเซียนะครับก็ย้ายมาเมนยูนะมาร์คคูราโดนะครับ แล้วก็ น่าที่จะดันขึ้นมาเหมือนกันเนาะสำหรับตำแหน่งแบ็คขวานะครับเนาะประมาณนี้แต่ผมคิดว่าก็ควรเสริมนะควรเสริมนะครับแล้วก็ เอาเป็นเท่าไหร่ดีอะตอนนี้ก็หนึ่งตำแหน่งนะกันนะครับหนึ่งตำแหน่งก่อนเนาะสำหรับแบ็คขวาเนาะแล้วก็ประตูก็ เป็น question mark ไว้นะครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะสรุปตอนท้ายว่าต้องเสริมกี่ตำแหน่งเนาะนะครับไปกันที่กองหลังนะครับกองหลังเนี่ยเรา วารานเนี่ยได้และหนึ่งนะครับเนาะส่วนแม็กไวเนี่ยผมว่า ก็ <laughs> ผมว่าแม็กไวควรเป็นสำรองนะครับใช่เนาะเป็นสำรองยาวๆนะครับเนาะใช่เออถ้าเอาถ้าเอาตอนนี้เนาะเพราะว่าแม็กไวตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงความไม่ดีฉะนั้นเรามีวารานหนึ่งแล้วนะครับลีเลิฟก็ควรจะเป็นสำรองนะผมว่าลีเลิฟเป็นสำรองคู่กับ แม็กไวไปนะครับเนาะส่วน ไบยี่กับฟิลโจนเรายังไม่รู้อนาคตฉะนั้นควรเสริมนะครับเนาะตำแหน่งกองหลังควรเสริมอย่างยิ่งเนาะซึ่งก็ผมมองไปที่รูดิเกอร์เนาะนะครับเพราะว่าจะหมดสัญญากับเชลซีนะครับเนาะก็ก็ควรที่จะเอารูดิเกอร์มาเนี่ยมายืนคู่วารานนะครับประมาณนี้เนาะไปกันต่อครับตำแหน่งกลางรับนะครับ เนาะตำแหน่งกลางรับเนี่ยแน่นอนว่าต้องเสริมแน่นอนนะอันนี้เป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดของแมนยูแล้วนะตอนนี้นะครับผมนะคือตำแหน่งกลางรับนะครับซึ่งก็แมนยูไม่มีเลยนะไม่มีสักคนเลยนะครับตำแหน่ง กลางรับนะครับเนาะใช่มาติชก็แก่แล้วนะครับฉะนั้นก็ คนที่ควรเอานะครับแน่นอนว่าเป็นดีแคนไรส์นะครับเนาะแล้วก็เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของแมนยูในตำแหน่งนี้ด้วยเนาะแต่ว่าถ้าราคาแพงเกินไปก็ไปเอาไอชูอาเมนี่ก็ได้นะครับชูอาเมนี่เนาะเป็น เป็นกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสนะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อนาคตไกลนะครับผมประมาณนี้สำหรับตำแหน่งกลางรับนะครับตำแหน่งกลาง box to box เนี่ยนะครับผม อ่าคือเรามีเฟร็ดกับแม็กโทมิเน่นะบ็อกบาน่าจะย้ายนะอ่าถ้าเอานะตอนนี้บ็อกบาน่าจะย้ายฉะนั้นมีเฟร็ดกับแม็กโทมิเน่เนี่ยนะครับอ่าผมว่าไม่พอนะครับเนาะถึงดอนนี่จะกลับมานะครับแต่เราก็ยังไม่รู้อนาคตที่แน่นอนของดอนนี่เนาะนะครับใช่เนาะอ่าแล้วก็เจมส์การ์เนอร์เนี่ยนะครับผมเนาะก็จะกลับมาด้วยเนาะนะครับเจมส์การ์เนอร์เนี่ยจะกลับมาเพราะว่าไปยืมตัวอยู่กับ Nottingham Forest และฟอร์มโดดเด่นมากนะครับเนาะเจมส์การ์เนอร์เป็นดาวรุ่งของแมนยูนะครับเนาะก็ เจมส์การ์เนอร์เนี่ยจะกลับมานะฉะนั้นก็ จะมีเฟสแม็กซิมิเน่นะครับผมนะแต่เจมส์การ์เนอร์เราก็ยังไม่รู้จะไหวไหมใช่กับแมนยูใช่ไหมดอนนี่ก็ไม่รู้นะครับฉะนั้นก็ผมว่าควรเสริมนะครับเนาะคนที่ผมแนะนำก็ยูริเตเลมันส์เนาะนะครับเพราะว่าเหมือนมีข่าวเทียนหนึ่งเนาะนะครับบอกว่าค่าตัวเนี่ยแค่ ยี่สิบห้า ล้านเองมั้งนะเพราะว่าสัญญาเหมือนใกล้จะหมดนะครับสำหรับยูริเตเลมันส์แล้วก็ผมแนะนำคนนี้เนาะนะครับส่วนตำแหน่ง playmaker เนี่ยนะครับ เนาะก็ผมว่าก็ควรเอานะเพราะว่าตอนนี้มีบรูโน่คนเดียวนะครับเนาะฟันเดอร์เบกก็ไม่รู้ว่าจะสามารถได้ไหมนะครับใช่เนาะก็ตำแหน่งนี้ผมว่าก็ควรเสริมเหมือนกันนะครับผมเนาะผมก็แต่ตำแหน่งนี้มันด้วยความที่ไม่มีข่าวเนาะก็เลยผมอาจจะบอกชื่อไม่ได้นะครับเนาะใช่นะในตำแหน่งนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าสมมติเราแบบว่าไม่มีในตลาดที่น่าสนใจเนี่ยเราก็ดันฮันนิบาลเมชรีขึ้นมาก็ได้เนาะดาวรุ่งของแมนยูนะครับฮันนิบาลเมชรีนะครับโอเคไปกันต่อนะครับตำแหน่งปีกซ้ายนะครับตอนนี้มีซานโชเนาะที่ตอนนี้ก็มาเป็นปีกซ้ายเต็มตัวกับแมนยูนะครับเจดอนซานโช แล้วก็มีแรดฟอร์ดนะที่เป็นสำรองเนาะในตำแหน่งปีกซ้ายก็ ผมคิดว่าพออยู่นะครับผมคิดว่าพออยู่แล้วก็อีลันกาเขาสามารถเล่นได้ทั้งสองฝั่งอยู่แล้วสำหรับผมคิดว่าปีกซ้ายเนี่ยพอนะครับแรดฟอร์ดก็คือถ้าให้แรดฟอร์ดเป็นสำรองอ่ะผมคิดว่าได้นะครับใช่ผมคิดว่าได้อยู่นะครับผมก็อาจจะยังไม่ต้องเสริมขนาดนั้นเนาะเพราะว่าเราก็ต้องอดูเรื่องงบประมาณด้วยนะครับ แล้วปีกซ้ายผมว่ายังไม่ต้องเสริมนะครับตำแหน่งที่ต้องเสริมคือปีกขวานะครับเพราะว่าตอนนี้มีเอลันกาที่ไปเล่นอยู่ซึ่ง ค่อนข้างแบบว่าเราก็ต้องหาที่ดีกว่านี้แหละนะครับพูดตรงๆเอลันกาเรายังไม่สามารถไปฝากความหวังไว้ได้ผมก็มองไปที่แอนโทนีนะครับเนาะถ้าเทนฮากย้ายมาเนี่ยโอกาสที่แอนโทนีมาเนี่ยสูงมากๆนะครับเนาะถ้าเทนฮากเป็นโค้ชแมนยูโอกาสที่แอนโทนีจะมาเนี่ยเยอะมากๆนะครับผมก็มองไปที่แอนโทนีนี่แหละคนนี้เลยนะครับแอนโทนีนะครับเนาะแอนโทนีปีกของอาแจกนะไม่ใช่แอนโทนีอีลันกานะครับผมเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งหน้าเป้านะครับตอนนี้เมนยูมีข่าวนะครับลอรี่วิดเวลเนาะเทียหนึ่งบอกว่าเมนยูเนี่ยสนใจแฮร์รี่เคนนะไม่ว่าโค้ชใหม่จะเป็นใครเมนยูอยากได้แฮร์รี่เคนนะครับเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งในตำแหน่งกองหน้านะครับก็ก็เอาอะนะครับเออนะผมก็แนะนำนี่แหละแฮร์รี่เคนนะครับผมเนาะเพราะว่าแบบว่า เอ่อมาต้องมาช่วยโรนัลโดหน่อยนะครับใช่มาสลับลงเล่นกับโรนัลโดมาแล้วนะครับผมเนาะใช่ก็ถือว่าเอ่อ สำคัญนะตำแหน่งกองหน้านะเพราะว่าคาวานี่จะย้ายออกไปนะก็มาเป็นตัวแทนของคาวานี่นะครับสลับกับโดได้นะครับผมนะหรือแบบเราปรับสามารถปรับเป็นเล่นหน้าคู่ก็ได้นะครับแฮร์รี่เคนคู่โดอะไรแบบนี้ถ้าเราได้มานะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโปรเจกต์การสร้างทีมในมุมมองของผมนะครับก็สรุปนะครับตำแหน่งที่ต้องเสริมเนาะมีเอ่อเอาตำแหน่งที่ต้องเสริมแน่นอนก่อนเนาะก็น่าจะเป็นแบ็คขวา กองหลัง กลางรับนะครับเนาะแล้วก็ กลาง box to box นะครับ เอ่อ playmaker นะครับปีกขวากองหน้าเจ็ดตำแหน่งแน่ๆนะครับแต่มันก็จะมีตำแหน่งที่เอ่ออาจจะต้องเสริมอีกนะครับก็คือประตูนะครับเนาะ ใช่ก็ใช้คำว่า แต่จริง playmaker กับกลางมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นก็เอาเป็น หกถึงแปด ตำแหน่งอ่ะใช้คำนี้นะครับ หกถึงแปด ตำแหน่งที่เมนยูต้องเสริมนะครับผมเนาะสำหรับในมุมมองของผมเนาะนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยู่ในช่วงสร้างทีมกลับมาสร้างทีมอีกแล้วนะครับหลังจากที่ก็สร้างมานานแล้วนะครับสร้างมาหลายสิบปีแล้วก็ต้องมันไม่ใช่หลายสิบปีเป็นสิบปีอ่ะหลายเป็นแบบสิบปีนะครับก็สร้างมานานก็ต้องยังต้องสร้างต่อไปนะครับแล้วก็คราวนี้ก็เหมือนสร้างใหม่นะครับใช่ก็คือแบบไม่ได้สร้างแบบต่อด้วยนะคือสร้างใหม่อะนะครับเนาะเพราะว่าแบบว่านักเตะแบบชุดนี้มันแบบว่าต้องล้างทีมต้องสร้างใหม่นะครับใช่แล้วก็หวังว่าเมนยูจะกลับมายิ่งใหญ่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำก่อนเกมเจอกับเลสเตอร์กันนะครับผมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ